วันนี้เฮาจะมารีวิวของใส่บาตรเฮาค่ะ เฮาจะมาใส่บาตรให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะสามีร้อยตำรวจตรีอนุชิต ข้างนาคค่ะ ว่ามีหยังแหน่ กล้วยกับยาคู เพิ่มจุลินทรีย์ค่ะ น้ำส้มเพิ่มความหวาน ขนมเปี๊ยะไส้ฟักสุดแซ่บค่ะ ฝากไป น้ำเปล่า ข้าวเหนียวค่ะ แคบหมู ได้ใส่คือเฮาบ่ ของโปรดค่ะ ปลาวงทอด อ๋อ อันนี้สุดแซ่บเลยค่ะ แล้วก็มาม่าค่ะ เฮาอยากฮู้อีหลีว่าเพิ่นได้รับกันอยู่บ่ จั่งใดเพิ่นก็มาบอกมากล่าวแหน่เด้อค่ะ แล้วก็เอาเลขสามตัวเจ๋งๆ มาฝากค่ะ <laughs>